ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ Here we go โรมาโน่คอนเฟิร์มนูนเยสลาลิเวอร์พูลซบอัลฮิลาลค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านยูโร ฟาบิโซ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวชาวอิตาเลียนรายงาน ดาร์วิน นูนเญซกองหน้าชาวอุรุกวัยย้ายจากลิเวอร์พูลไปเล่นกับอัลฮิลาลเรียบร้อยแล้ว ด้วยค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านยูโร บวก add-on เมื่อวันพุธที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมานูนเยสตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมมาตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังนักเตะไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาได้เลย นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยซัดไปเพียง สี่สิบ ประตูจากการเล่น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เกมในทุกรายการ ให้ทัพหงส์แดง สำหรับตอนนี้นูนเยสมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับอัลฮิลาล ซึ่งมีซิโมเน่อินซากี้กุนซือชาวอิตาเลียนกุมบังเหียน โดยนักเตะตัดสินใจสลัดน้ำหมึกเซ็นสัญญากับยอดทีมแห่งศึกซาอุดิโปรลีกด้วยระยะเวลา สาม ปี ทั้งนี้เรื่องเงื่อนไขส่วนตัวมีการตกลงกันเรียบร้อยแล้ว และทุกฝ่ายก็เห็นพ้องต้องกัน สำหรับตอนนี้คาดว่าสตาร์ทีมชาติอุรุกวัยเตรียมที่จะเข้ารับการตรวจร่างกาย ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่การย้ายทีมจะเสร็จสมบูรณ์อย่างเป็นทางการ ฟอเรียน แพทเทนเบิร์กรายงานว่าดาร์วิน นูนเญซย้ายไปอัลฮิลาลเสร็จสิ้นเรียบร้อย มีการบรรลุข้อตกลงกับลิเวอร์พูลอย่างสมบูรณ์แล้ว และนูนเยสก็ได้ให้ไฟเขียวในการย้ายทีมเรียบร้อย สัญญาจะมีผลถึงปี สองพันยี่สิบแปด และจะเข้ารับการตรวจร่างกายทันทีที่เอกสารทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ พร้อมรับค่าเหนื่อยระดับท็อป การขายครั้งนี้ถือว่าสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลซึ่งยังคงเดินหน้าเจรจาคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซัก และมีแผนจะเซ็นสัญญาปีกระดับท็อปอีกหนึ่งราย สื่อชี้นูนเยสลาลิเวอร์พูลเพราะบอลโลก สองพันยี่สิบหก หลังดับในพรีเมียร์ลีก ทิมวิกเกอรี่นักข่าวสายละตินเชื่อดาร์วิน นูนเญซกองหน้าวัย ยี่สิบหก ปีตัดสินใจยอมยกธงที่จะค้าแข้งกับลิเวอร์พูลต่อเนื่องจากไม่อาจคว้าตำแหน่ง สิบเอ็ด คนแรกของทีมได้ แถมปีหน้าจะเป็นปีฟุตบอลโลกจึงทำให้เขาพร้อมย้ายไปเล่นในตะวันออกกลาง ผมเสียใจกับเขา เขาเป็นนักเตะที่มอบบางอย่างให้คุณได้เสมอ และผมหวังว่านูนเยสจะย้ายไปได้ดีกับอีกที่ วิกเกอรี่เอ่ยเมื่อ หก สิงหาคม สถิติของเขากับอุรุกวัยดีเยี่ยม เขาพยายามตลอดเวลาที่จะวิ่งไปหาพื้นที่ว่าง แฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนอดทนกับเขา หลายรายประทับใจความพยายามของเขา ปีนี้จะเป็นปีฟุตบอลโลก มันสำคัญที่จะต้องย้ายทีม และเขาน่าจะคิดว่าการย้ายไปที่ซาอุดิอาระเบีย จะทำให้เขากลับมาสดชื่นอีกครั้งสำหรับฟุตบอลโลก แต่แน่นอนว่าเขาเป็นผู้แพ้ในพรีเมียร์ลีก เบนจาคอบจากกิฟมีสปอร์ตรายงานว่าดาร์วิน นูนเญซมีกำหนดการที่จะเดินทางมาที่ศูนย์ฝึก แอคซ่า Training Center ของสโมสรลิเวอร์พูลในวันนี้เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อที่จะทำการกล่าวคำอำลากับเพื่อนร่วมทีม เจ้าหน้าที่และทีมงานภายในนี้ หลังจากที่เขาตกลงที่จะรับข้อเสนอในการย้ายไปที่อัลฮิลาลสโมสรในซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามรายงานเมื่อคืนนี้ของฟาบิโซ โรมาโน นักข่าว tier หนึ่งของวงการฟุตบอล โดยหลังจากที่นูนเยสกล่าวคำอำลาเพื่อนร่วมทีมและทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนแล้ว เขาจะเดินทางออกจากแอคซ่าเพื่อมุ่งหน้าตรงไปที่เยอรมัน เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ที่นั่นทั้งหมดแล้ว ไม่มีอะไรต้องเสียใจ เพราะตลอด สาม ฤดูกาลที่ผ่านมานายเต็มที่แล้วจริงๆ แม้ว่าผลงานส่วนตัวจะไม่ได้รับการยอมรับเท่าไหร่ แต่ passion ที่นายใส่ลงไปในทุกๆวินาทีนั้น เราแฟนบอลหงแดงจะไม่มีวันลืมเลยจริงๆ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ขอบคุณสำหรับความทุ่มเท ทุกๆนาทีที่มีให้สโมสรแห่งนี้ แม้นายจะย้ายไปแล้ว แต่เชื่อเถอะว่านายจะยังคงได้รับการสนับสนุนจากเดอะคอปทั่วโลกอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะนายเคยเป็นนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลแล้ว นายก็จะเป็นมันตลอดไป โชคดีรักษาสุขภาพด้วย และขอให้สนุกกับการเล่นฟุตบอลต่อไป และขอให้ประสบความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าจากนี้ และตลอดไป แฮชแท็ก วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ โรมาโนยันอีซักเป้าหมายเบอร์หนึ่งลิเวอร์พูลถ้าพลาดเล็งบาโกล่าเสียบแทน ฟาบิโซโรมาโนนักข่าวคนดังรายงานลิเวอร์พูลยังคงให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นเป้าหมายหลัก ขณะเดียวกันก็สนใจคว้าตัวแบรดลีย์บาโกล่าสตาร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงเช่นกัน หงแดงแสดงความสนใจอยากได้อีซักอย่างมาก โดยลิเวอร์พูลพร้อมเปิดฉากการเจรจาทันที หากนิวคาสเซิลแสดงท่าทีต้องการปล่อยตัวนักเตะ ซึ่งอาจเกิดขึ้นในกรณีที่สาลิกาดงหาตัวแทนมาเสริมทัพได้สำเร็จ และบอร์ดบริหารเปิดไฟเขียวพร้อมขายสตาร์ชาวสวีดิช โรมาโนโพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าดีลของอีซักยังไม่จบ ถ้านิวคาสเซิลตัดสินใจขายในอีกไม่กี่วันหรือไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าทันทีไม่มีข้อสงสัย เขายังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามถ้าหากดีลของกองหน้าทีมชาติสวีเดนล้มเหลว ทีมของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะเบนเข็มไปเสริมทัพในตำแหน่งปีกทันที โดยเป้าหมายหลักก็คือบาโกล่า ซึ่งเป็นแข้ง key man ของเปียเช ได้รับการการันตีจากทีมแมวมองหงแดงที่ระบุว่านี่คือผู้เล่นที่เหมาะสมอย่างยิ่งกับสไตล์ของทีม อย่างไรก็ตามณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้มีการติดต่อกับตัวแทนของบาโกล่าและไม่ได้เริ่มการเจรจากับแซงแช็กแมงแต่อย่างใด ที่สำคัญเปียเชดูเหมือนไม่ต้องการขายนักเตะเช่นกัน และอยากเก็บเขาเอาไว้เพื่อสานต่อความสำเร็จของสโมสร จอร์แดนโคนินและชาลีเบเนตรายงานว่าอเล็กซานเดอร์อีซักไม่ได้เดินทางมาทำการฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีรายงานว่าเจ้าตัวได้รับคำสั่งให้รายงานตัวเพียงลำพังในวันนี้ หลังเพื่อนร่วมทีมฝึกซ้อมกันเสร็จแล้ว เขาจะไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกับนักเตะและครอบครัวที่แคมป์ฝึกซ้อมของนิวคาสเซิลในวันนี้ หลังจากที่เอ็ดดี้ฮาวได้ทำการจัดวันครอบครัว การรวมตัวสำหรับผู้เล่นและเพื่อนลูกๆของพวกเขาในช่วงอาหารกลางวันนี้ แต่มีคำสั่งไม่ให้อีซักเข้าร่วมด้วยตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ระหว่างอีซักกับนิวคาสเซิลจะมีแต่แย่ลงเรื่อยๆ มากกว่าที่จะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งแล้วนะครับ เจมี่คาราเกอร์หนุนลิเวอร์พูลคว้าอเล็กซานเดอร์อีซักเสริมคมแต่ไม่เห็นด้วยกับราคาที่นิวคาสเซิลตั้งไว้หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ชี้เงินระดับนี้ควรใช้ซื้อนักเตะระดับเอ็มบัปเป้มากกว่าลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวพยายามคว้าอีซักกองหน้าทีมนิวคาสเซิลมาเสริมทัพและยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์บวกค่า add-on ที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ไปแล้วแต่ถูกสาลิกาดงบอกปัดเนื่องจากพวกเขามองว่าสตาร์ทีมชาติสวีเดนสมควรมีค่าตัวระดับหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์หลังโดนแชมป์คาราบาวคัพปฏิเสธข้อเสนอยังไม่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าต่อหรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากสาลิกาดงสอท่าชวดได้เบนจามินเชสโกหัวหอกอาร์เบไลป์ซิกที่สื่อระบุว่าเขาสนใจเซ็นสัญญากับแมนเต็ดมากกว่าจึงทำให้ทีมอีสานน่าจะต้องพยายามรั้งตัวหัวหอกคีแมนเอาไว้กับทีมแบบสุดฤทธิ์ต่อกรณีของอีซักคาราเกอร์ยอมรับว่าอยากให้ลิเวอร์พูลฉุดมาร่วมทีมแต่ไม่เห็นด้วยกับการควักกระเป๋าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ซึ่งเขามองว่าแพงเกินไปเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าทึ่งแต่ในมุมมองของแฟนลิเวอร์พูลคนหนึ่งผมไม่ต้องการให้สโมสรใช้เงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์กับอีซักคาราเกอร์ระบุเมื่อหกสิงหาคม ลิเวอร์พูลซื้อเอกิติเก้มาแล้วแปดสิบล้านปอนด์มันไม่น่าจะถูกต้องกับการจับเขานั่งเป็นสำรองให้กับอีซักผมมองดูอีซักเขากำลังเล่นเกมหลังเห็นว่าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลต้องการกองหน้าและเขาและเอเย่นไม่ได้บอกนิวคาสเซิลล่วงหน้าว่าต้องการย้ายมันก่อให้เกิดความยุ่งเหยิงสำหรับลิเวอร์พูลผมไม่คิดว่ามันเป็นไปตามแผนผมไม่คิดว่าแผนคือการเซ็นสัญญาทั้งกองหน้าค่าตัวแปดสิบล้านปอนด์และอีกคนราคาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ผมเห็นใจเอกิติเก้เขาถูกคว้าเข้ามาแล้วจู่ๆอีซักจะย้ายมาอีกผมต้องการให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับอีซักแต่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์สำหรับผมมันต้องเป็นเอ็มบัปเป้คุณสามารถซื้อเอ็มบัปเป้ได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ ฟาบิโซโรมาโนยืนยันหลังจากปล่อยตัวดาร์วิน นูนเญซออกจากทีมแล้วลิเวอร์พูลก็จะเดินหน้าอีกครั้งเพื่อคว้าตัวแนวรุกมาร่วมทีมเพิ่มหงแดงเสียหลุยส์ ดิอาซและดาร์วิน นูนเญซสองแนวรุกของพวกเขาไปและมีแนวโน้มที่จะเสียเฟเดริโก เคียซ่าไปด้วยอีกคนก่อนตลาดซื้อขายจะปิดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และนั่นจะทำให้พวกเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกเพิ่มเข้ามาในเวลาที่เหลือในตลาดจากนี้และแน่นอนว่าอเล็กซานเดอร์ อีซักคือเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของพวกเขานอกจากนี้แบรดลีย์ บาโกล่าจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเองก็เป็นผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจมาอย่างยาวนานจากที่ผ่านมาและมีความเป็นไปได้เช่นกันว่าหากไม่สามารถคว้าตัวอีซักมาร่วมทีมได้ในซัมเมอร์นี้พวกเขาอาจจะหันไปหาบาโกล่ามาทดแทน โลอิกทันซี่นักข่าวจากเลอกิฟรายงานล่าสุดว่าลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญากับแบรดลีย์ บาโคล่าแนวรุกดาวรุ่งจากปารีสแซงต์แชร์กแมงลิเวอร์พูลได้ทำการติดตามนักเตะจากวิลเลอบานมาเป็นเวลานานแล้วและอาจใช้ประโยชน์จากความสนใจที่พวกเขามีนี้เพื่อโน้มน้าวใจนักเตะเพื่อย้ายมาร่วมทีมกับพวกเขาซึ่งขณะนี้เปแอสเชไม่สนใจที่จะขายเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องโน้มน้าวใจเป็นอย่างมากแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วมีความสนใจในตัวของปีกทีมชาติฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปีมาอย่างยาวนานแล้วและตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาได้เพิ่มจากความสนใจไปเป็นความพยายามในการเซ็นสัญญากับดาวเตะรายนี้ไปแล้ว บาโคล่าเองก็รู้มานานแล้วว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของเขาและในกระบวนการสรรหาตัวผู้เล่นสโมสรไม่ได้ดำเนินงานเหมือนทีมอื่นโดยผ่านทีมงานและแมวมองลิเวอร์พูลสามารถติดตามนักเตะได้หลายปีตั้งแต่อายุอย่างน้อยติดต่อกับผู้ติดตามของพวกเขาติดตามความก้าวหน้าของเขาบางครั้งถึงกับให้คำแนะนำในการตัดสินใจเกี่ยวกับอาชีพก่อนที่จะเริ่มต้นขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมเพื่อให้นักเตะได้สวมเสื้อแดงเพลิงและแน่นอนว่าหงแดงเองก็ใช้วิธีนี้กับทางบาโคล่าเช่นเดียวกันมีรายงานว่าค่าตัวของบาโคล่าที่เปแอสเชจะยอมรับได้นั้นอาจจะสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรเลยทีเดียวในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เจมส์ เพียสจากเดียติกเปิดเผยว่าความสนใจที่ลิเวอร์พูลนั้นมีต่อแบรดลีย์บาโคล่าปีกซ้ายจากปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นเป็นเรื่องจริงและสโมสรก็ติดตามเข้ามาอย่างยาวนานแล้วก่อนหน้านี้แต่การพยายามคว้าตัวผู้เล่นที่มีโปรไฟล์ดีอย่างบาโคล่าเข้ามาร่วมทีมนั้นจะเป็นอุปสรรคต่อริโอเอ็นกูโมฮานักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงของพวกเขาซึ่งเจ้าตัวเองก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงปรีซีซั่นให้กับทีมของอาร์เนอร์ในซัมเมอร์นี้อีกด้วยลิเวอร์พูลไม่ต้องการทำอะไรที่จะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาการของเอ็นกูโมฮาและพวกเขาเองก็ยังมีโคดี้กัคโปที่จะเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งปีกซ้ายนี้ซึ่งคาดว่าจะเป็นผู้เล่นตัวจริงทางฝั่งซ้ายของทีมจากนี้ต่อไปโดยมีเอ็นกูโมฮาเป็นสำรองที่รอคอยโอกาสลงเล่นด้วยเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ